เปิดจองแล้ววันนี้นะครับ สิบสาม มีนาคมแต่ราคาจะมานู่น สิบเก้า ยี่สิบ มีนาคมนะครับ ใครที่อยากรู้ราคาเนี่ยรอสักครู่นะ แต่ถ้าอยากเป็นเจ้าของแล้ว รับจองเลยวันนี้นะครับ ทั้งที่โชว์รูมนะครับ เว็บไซต์แล้วก็แอป MG Thailand ครับ อยากเป็นเจ้าของคันนี้ก่อนใครเนี่ยได้สิทธิพิเศษด้วยนะ จอง หมื่น นะครับ เอาเป็นส่วนลดได้ สองหมื่น และแถมสาย วี ทู แอล อีก หมื่น บาท ให้ไปเลยสำหรับคนที่ Pre-booking ตั้งแต่ สิบสาม ถึง สิบเก้า มีนาคมนี้ ราคามาเต็มๆ วันที่ ยี่สิบ สำหรับรถคันนี้ครับ New MG ES ครับ ฮัลโหล สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ อยู่กับ Ken ที่ GEAR UP ครับ และวันนี้เราอยู่กับเราอาจจะคุ้นมากกว่าในนาม MG EP Minor Change นะครับ แต่ด้วยเหตุผลบางประการนะครับ เรื่องของราคาจำหน่ายนะครับ ที่ตัว อี พี เก่าเนี่ยมันเข้ามาตรการของภาครัฐเนาะ แล้วถ้า Minor Change เนี่ยมันไม่สามารถที่จะปรับราคาขึ้นได้ เขาเลยต้องเปลี่ยนนะครับ เป็นรุ่นใหม่ New MG ES นี่คือเหตุผลที่คาดเดาเอานะครับ ตามมาตรการของทางภาครัฐ โดยที่นี่แหละมันคือ เอ็ม จี ไฟว์ อี วี ในต่างประเทศหรือว่า MG EP Minor Change นะครับ ตัวรถแพลตฟอร์มต่างๆ ยังเหมือนเดิม แต่ก็จะมีการปรับภาพลักษณ์ให้ทันสมัยมากขึ้น รวมถึงนะครับเรื่องของมอเตอร์ แล้วก็แบตเตอรี่เนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนด้วยเช่นกันครับ ก่อนที่จะพาไปดูในรายละเอียดของแบตเตอรี่นะครับ มอเตอร์ระยะการทำงาน แล้วก็การ charging ของตัวรถเนี่ยเรามาดูรอบคันกันก่อนแล้วกันนะครับ New MG E อื้อหือแหม จะเป็น อี พี แล้ว New MG ES นะครับเขาขยันตั้งชื่อจริงๆนะ จะปรับดีไซน์ใหม่หมดเลยนะครับ สวยขึ้นนะ จากที่ อี พี เดิมเนี่ย อาจจะดูโบราณไปสักหน่อย พอเป็น Minor Change แบบนี้ มีการปรับลุคปรับอะไรเนี่ย ก็ดูสปอร์ต ดูทันสมัยมากยิ่งขึ้นนะครับ ไฟหน้า แอล อี ดี โคมก็จะดูทันสมัยแบบนี้เลยนะแอ แอล อี ดี เต็มระบบนะ มีเส้นด้านในที่เป็นสีฟ้านะครับ ดูสวยเลยทีเดียวเชียวแหละ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เขาเรียกว่าเป็น Hidden Air Vent นะครับ ช่องดักอากาศที่ถูกซ่อนไว้เป็นเหมือนกันชน เป็นเหมือนกระจังด้านหน้าแบบนี้ครับสำหรับด้านในเนาะจะมีระบบระบายอากาศ Cooling System ครับ ซึ่งจะเป็นระบบ Liquid Cooling จุดนี้เนี่ยใช้ Cooling ทั้งในส่วนของแบตเตอรี่ แล้วก็ในส่วนของมอเตอร์ไฟฟ้าเพื่อให้มีประสิทธิภาพการทำงานที่เต็มร้อยตลอดเวลานั่นเองเนาะชิ้นการตกแต่งก็จะดูสปอร์ตโฉบเฉี่ยวแบบนี้ ซ่อนเรดาร์อยู่จุดนี้นะครับ มีกล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา แล้วก็จุดนี้ โบะนี่ช่องจ่ายไฟไม่ใช่ นี่นะครับ ช่องจ่ายไฟ ช่องชาร์จไฟนะครับ เอ ซี ดี ซี หัวชาร์จแบบ ซี ซี เอส Type ทู Combo นะครับ แล้วก็อันนี้น่ารักทีเดียวเชียว จุดนี้มันก็จะเป็นเรื่องของระดับแบตเตอรี่นะครับ ให้ดูเหมือนแบบที่ชาร์จมือถือก็น่ารักดีนะครับ แล้วจุดชาร์จที่อยู่ตรงกลางแบบนี้ คุณผู้ชมที่ใช้รถ อี วี ว่าไง มันสามารถเข้าตู้ชาร์จ เข้าหัวชาร์จได้ง่ายหรือเปล่าสำหรับผมถือว่าขับตรงเข้าไปที่ตู้ชาร์จเนี่ยอยู่ในระยะที่น่าจะกำลังโอเคนะ จากประสบการณ์ที่มีโอกาสไปชาร์จรถไฟฟ้าตามสถานีชาร์จต่างๆมานะครับ ชิ้นการตกแต่งสีดำเงานะครับ ตัดกับโครเมียม แล้วก็คันนี้เนี่ยสีแดงแบบฉ่ำตาดีจริงๆ โลโก้ MG แบบ floating ลอยตัวอยู่ที่กระจังด้านหน้าของรถแบบนี้นะครับ สวยขึ้นเยอะนะ ดูทันสมัยขึ้นเยอะเลยทีเดียวเชียว ล้อแม็กก็ดูสวยงามนะครับ เป็นล้อแม็กแบบนี้เลยสี two-tone นะฮะ ว้าว ติดยางยี่ห้อ Maxxis นะครับ Premita ไฟว์ นะครับ ขนาดล้อแม็กของเขาจะอยู่ที่ สิบเจ็ด นิ้วนะครับ สองหนึ่งห้าทับห้าสิบ อาร์ สิบเจ็ด ช่วงล่างด้านหน้าก็จะเป็น MacPherson Strut นะครับ ส่วนด้านหลังเขาจะให้มาเป็น Torsion Beam นี่เอง กระจกมองข้างสีเดียวกับตัวรถ แต่ด้านล่างจะเป็นพลาสติกสีด้านแบบนี้ ไฟเลี้ยวนะครับ เป็น แอล อี ดี ฝังเรียบร้อย กล้องรอบคันมีมาเรียบร้อย ในส่วนของบานกระจกเนี่ย คุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่า มันจะหรูหราหน่อยเนาะ เพราะมันจะเป็นโครเมียมแบบนี้นะครับ ยาวไปจนถึงด้านท้ายของตัวรถเลย มือเปิดประตูก็จะเป็นโครเมียม มี Smart Entry ที่ประตูคู่หน้า อ่า จุดนี้ก็จะเป็นการตกแต่งนะครับ เสา B ที่จะเป็นสีดำทุกคันเดี๋ยวนี้ เสา B เสา C เนี่ยแทบจะให้เป็นสีดำหมดเลย เพื่อให้ตัวรถมันดูโปร่งนะครับ ดูสปอร์ตด้วย rail rack หลังคาของเขาติดตั้งมาให้เลย เหมาะสำหรับการเป็นรถครอบครัว เพราะว่าเนี่ยต้องบอกว่าเป็นรถสเตชันวากอนไม่กี่รุ่นในประเทศไทย และน่าจะเป็นสเตชันวากอนรุ่นเดียวในไทยที่เป็นรถยนต์ไฟฟ้าด้วยนะครับ รับน้ำหนักได้โหลดสูงสุดเนี่ย เจ็ดสิบห้า กิโลกรัมเลยสำหรับ rail rack หลังคาไม่ได้ติดไว้ทำเท่นะครับ ติดไว้ใช้งานได้จริง ด้านหลังนะครับดิสเบรกทางด้านหน้าและด้านหลังนะ พร้อมคีบระบายความร้อนด้วย ช่วงล่างก็จะเป็น torsion beam นะครับสำหรับด้านหลัง เอส เอ ไอ ซี Light Technology ในส่วนของ Position Light เนี่ยสวยงาม เขาบอกว่ามองชัดเจน เห็นโดดเด่นทุกมุมมองนะ ก็สวยขึ้นนะครับ ก็สปอร์ตขึ้น แต่ว่าจะถูกใจคุณผู้ชมไหมในเรื่องของดีไซน์เนี่ย เพราะว่าหลายคนน่าจะเห็นการเปิดตัวที่เมืองนอกมานานแล้ว เมืองไทยเพิ่งมาก็อาจจะรู้สึกว่าไม่ได้ตื่นเต้นเท่าไหร่ แต่อยากให้มาดูคันจริงนะ ผมว่าดูสวยดูว้าวกว่าตอน อี พี ตัวแรกที่เปิดตัวเมื่อ สองสาม ปีก่อนนะครับ ตอนนั้นจะรู้สึกว่าดีไซน์มันแก่ไปเยอะเลย แต่ว่าครั้งนี้มันดูวัยรุ่นขึ้นดูสปอร์ตขึ้นเยอะนะครับ ไฟเบรกดวงที่สามมาพร้อมกับสปอยเลอร์ การตกแต่งสีดำเงานะครับ แต่กับสีแดงแบบนี้แล้ว สวยใช้ได้เลยทีเดียวเชียว กันชนท้าย อ่า เป็นบัมเปอร์ที่เป็นพลาสติกสีดำด้านนะครับ รุ่นใหม่จริงๆ คุณผู้ชมดูไม่ใช่ MG EP นะ MG ES นะครับ กล้องด้านหลังมีเซ็นเซอร์กะระยะด้านหลังถึง สาม ตำแหน่งด้วยกัน จะสี่ก็ไม่สี่เนาะ เอ้า ไม่ไฟฟ้า ไม่ไฟฟ้านะครับ ฝาท้ายเปิดมือนะครับ รถคันนี้เนี่ยถ้าคุณผู้ชมพับเบาะทั้งหมด แล้วก็เป็นพื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังเพียวๆอย่างเดียวเนี่ย จะมีพื้นที่การเก็บสัมภาระที่สูงถึง หนึ่งพันสามร้อยหกสิบเจ็ด ลิตรด้วยกัน เออช่องเก็บของค่อนข้างดีไซน์มาได้โอเคนะ พวกเนี่ยครับตะข่ายกันของกระเด็นอะไรแบบเนี้ย พื้นที่เก็บสัมภาระด้านหลังน่าจะปรับระยะได้หรือเปล่าลองดูซิฟึบ อ่ะได้เลยน่าจะเหมือน mg โฟร์ นะครับที่ สามารถที่จะปรับพับ ขึ้นไปตรงนั้นได้ เดี๋ยวนะนี่พับอย่างนี้ก่อน อ่าเนี่ยปรับสูงขึ้นมาได้นะครับในกรณีที่ ต้องซ่อนของไว้ด้านล่างใช่ไหมมันก็จะเพิ่มพื้นที่ ซ่อนของด้านล่างให้ไม่มียางอะไหล่นะ เป็นชุดปะยางนะครับแล้วก็เลื่อนลงไปด้านล่างได้หนึ่งระดับฟึบ อ่า เฮ้ยเป็นรถไฟฟ้าที่สามารถ manage พื้นที่ด้านหลังจุดนี้ได้ดีเลยทีเดียวครับมีม่านบังสายตาด้วย ก็ถอดออกได้ถ้าไม่ได้ใช้นะครับแถวหลังปรับพับหกสิบ สี่สิบนะเราลองไปดูกันฟึบ ที่ตอนหลังนะครับคุณผู้ชมนี่ การตกแต่งในตัวรถอุ้ยเบาะถือว่านุ่มเลยสำหรับการเป็นรถครอบครัวนะฮะ เฮ้ยเบาะนั่งนิ่มเลยนะครับแล้วก็ กว้างนะเนี่ย มีที่เท้าแขน แบบลอยตัววางแก้วได้ด้วยนะครับก็จะเป็นหนังสังเคราะห์เป็นส่วนใหญ่นะครับแล้วที่คุณผู้ชมเห็นอยู่นะครับที่เป็นเหมือนผ้ายีนเนี่ยเดนิมเนี่ย ทาง MG เขาจะเรียกว่า denim textile ซึ่งเป็นวัสดุสังเคราะห์นะครับไม่ใช่ผ้ายีนจริงๆเนาะเฮ้ยแต่มันดูแบบ ดูไม่แก่เกินไปดูยังแบบวัยรุ่นอยู่ด้วย การดีไซน์ที่ใช้เหมือนตัวผ้าเดนิมแบบนี้นะครับเดินตะเข็บสีฟ้าในส่วนของเบาะหนังมาให้สวยงามบ่งบอกถึงความเป็นรถยนต์ไฟฟ้านะครับมีช่องเก็บเอกสารด้านหลัง สองตำแหน่ง ด้านหลังมีช่องจ่ายไฟ ยู เอส บี เอ หนึ่งตำแหน่งนะครับ ยู เอส บี ซี หนึ่งตำแหน่งแต่ ไม่ไม่มีช่องแอร์ล่ะแล้วตรงนี้มันจะวางอะไรได้ มันวางอะไรได้วางโทรศัพท์ยังไม่ได้เลย โอ้ยอ่ะโอเคตกแต่งสวยใช่ดำเงามีแบบ เป็น ทรี ดี print แต่ว่ามันวางอะไรได้ มัน <laughs> วางอะไรไม่ได้นะครับ ด้านข้างของประตูเนี่ยคุณผู้ชมจะเห็นที่วางขวดน้ำนะครับซึ่งใส่ขวดลิตรได้สบายเลยแหละแล้วก็กระจกเนี่ย น่าจะเป็นอัตโนมัติทั้งสี่บานนะครับ รวมถึงเท่าที่มองดูนะรถคันนี้ยังเป็นรถใหม่แต่กระจกบานหลังคุณผู้ชมจะเห็นได้เลยว่ามันสีตุ่นมาหน่อย นะสองบานสามบานคู่หน้าเนี่ยเป็นกระจกใสแหละแต่ด้านหลังเนี่ยจะเป็น เหมือน privacy glass ทั้งหมดเลยแล้วก็ชิ้นการตกแต่งก็จะเน้นไปที่สีดำเงานะครับกับสีซาตินที่ด้านข้างของแผงประตูแบบนี้สวยงาม ไอตัวซาตินนี่ดูดีอะแต่ถ้าดูแผงประตูนะคุณผู้ชม เนี่ยพลาสติกหมดเลย พลาสติกหมดเลยมีจุดนี้ที่บุมานะครับพลาสติกเห็นไหมดำเงาสวยการนั่งเองเนี่ยบอกอะไรได้ไม่เยอะหรอกครับการนั่งแบบนี้อย่างแรกเลยคือถ้าให้ผมเดานะ น้ำหนักลงหลังเยอะแน่นอนเพราะว่าเบาะมันเชิดสูงมากคุณผู้ชมดูองศาการแอนของตัวเบาะดิ เบาะเชิดสูงมากนะครับ ฉะนั้นนั่งไกลๆเนี่ย คนที่มีปัญหาเรื่องหลัง อะไรแบบนี้น่าจะเกิดอาการเมื่อยกันได้ เพราะว่ามันยกสูง ขึ้นมาชันเข่าแบบรู้สึกได้เลยนะครับ แล้วก็เท้าเนี่ยยัดไปใต้เบาะด้านหน้าไม่ได้ด้วยอ่ะ ไปดูเบาะด้านหน้ากันอ่ะมือโหนครบนะครับ ไม่เหมือน เอ็ม จี สี่ นะ มีไฟส่องสว่างด้วย เยี่ยม Energetic Blue Strip นะครับ จะเป็นเส้นสีฟ้าแบบนี้ เห็นไหมตั้งแต่แผงด้านข้างเลยนะ ข้างหลังจะไม่มีนะครับ แต่จะมีที่ด้านหน้าที่เป็นนี่แถบสีฟ้าโชว์ความเป็นรถไฟฟ้านะครับ จริงๆการตกแต่งที่ด้านหน้าด้านข้างของตัวรถเนี่ยจะมีลักษณะที่เหมือนกับ ด้านหลังเลยนะ คือแผงประตูที่เป็นสีดำเงานะครับ ที่เท้าแขนที่เป็นหุ้มหนัง ลายยีนเดนิมเนี่ยแหละ แล้วก็เดินตะเข็บสีฟ้า ชิ้นพลาสติกทั้งหมดยกเว้นคุณผู้ชมจะเห็นได้ว่าไอ้แผงด้านข้างของตัวยีนเดนิมเนี่ยมันเป็นหุ้มหนังแล้วพอเป็นตอนหน้านะครับลำโพงหกตำแหน่งมีมาให้นะ อ่าแม่รถ อี วี ถ่ายกลางแจ้งแบบนี้ไม่ต้องสตาร์ทรบกวนใคร อันนี้ดียอดเยี่ยม แล้วก็มีระบบปรับอากาศนะครับ ที่เป็นระบบปรับอากาศแบบกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า ด้วย เนี่ย ถ่าย outdoor แบบนี้ผมแย่เลย เพราะว่าผมเป็นคนที่เหมือนแบบแพ้ฝุ่นนะครับ รถพอมันไม่ได้กรอง พี เอ็ม เนี่ย ผมก็ต้องใส่หน้ากากขับ รถผมเองยังต้องไปเปลี่ยนกรองอากาศที่เป็นกรอง พี เอ็ม สองจุดห้า เลย ฉะนั้นที่เขามีมาให้เนี่ยคือดีจริงๆสำหรับประเทศไทยยุคนี้ที่ฝุ่นทั้งการก่อสร้าง ฝุ่นทั้งการเผาทำลายหญ้าฝุ่นเผาขยะ ช่วงนี้เกี่ยวข้าวกันก็เผานานะครับ ต่อให้วันนี้เราใช้รถ อี วี กันแบบ มากมายเป็นล้านคันเนี่ย พี เอ็ม สองจุดห้า ก็คงไม่ดีขึ้นหรอกครับ ถ้าเราไม่ช่วยกันจัดการปัญหาเรื่องการเผาต่างๆ อะไรแบบนี้เนาะก็ฝากช่วยกันเป็นหูเป็นตาด้วยเนาะเจอเผาปงเผาป่าเจอเผานาเผาหญ้าอะไรเงี้ยก็แจ้งไปที่หน่วยงานที่รับผิดชอบได้ ถึงแม้เรารู้ว่าเขาจะ ไม่ได้อยากรับผิดชอบเท่าไหร่ก็ตาม ผมอาจจะมองโลกในแง่ร้ายนะ แต่ผมรู้สึกอย่างนั้นนะครับ ชิ้นการตกแต่งแดชบอร์ดคอนโซลครับนี่ไม่หุ้มอะไรทั้งนั้นนะครับ เป็นขึ้นรูปเลยพลาสติกขึ้นรูปเป็นหนังเฮ้ยแต่ชิ้นสีเงินตรงนี้สวยนะ คือมันเป็น layer ที่ดูสวยงามนะครับคุณผู้ชมสีดำตัดสีเงินนะครับ ตัดสีดำเงา piano black คาดด้วยเส้นสีฟ้าแบบนี้สีน้ำเงิน blue strip นี่อันนี้เป็นหุ้มนะครับ denim textile เดินตะเข็บสีฟ้าอีก เออคอนโซลมันดูไม่น่าเบื่อดีสำหรับผมนะ ใช้ได้เลยอ่ะ เก็บของครับ เป็นแบบ soft ด้วยอ๋อสวยงามเบาะฝั่งนี้ปรับด้วยมือสี่ทิศทางไอ้อานี่ ส่วนฝั่งผมนะครับ เบาะจะปรับด้วยไฟฟ้าได้หกทิศทาง นี่นี่อันนี้อ่า ปึ๊บ เบาะจะปรับแบบนี้นะครับ มีในส่วนของที่เก็บของตรงนี้ฟึบ ไม่มีอะไรนอกจากใส่ของได้นะครับ แต่ก็ลึกอยู่พอสมควรเลยนะ เออเขาจะใช้เส้นสายที่เป็นเหมือนแบบเส้นขีด แนวขวางหลายๆหลายๆทิศทางนะครับ มาตกแต่ง เท้าแขนอันนี้ก็หุ้มหนังบุนุ่มมา ไม่ได้นุ่มมากอะแต่ว่านุ่มมาหน่อยๆ อยู่ในตำแหน่งที่พอดีสำหรับผมนะครับ คอนโซลกลางตรงนี้ตกแต่งด้วยพลาสติกสีดำนะครับ ตัดกันสีเงินที่เป็นลาย brush แล้วก็เป็นแบบ double layer อ่า dual layer บนล่างนะครับ ด้านล่างจะมี ยู เอส บี เอ สองตำแหน่งสำหรับ หนึ่ง ชาร์จไฟ สอง ต่อ การทำงานของ Apple CarPlay Android Auto ช่องจ่ายไฟ สิบสอง โวลต์นะครับ แล้วก็เป็นผ้ายางไว้สำหรับการวางโทรศัพท์ ที่มันจะไม่กระเด็นใช่ไหม ผมว่ามันก็คงกระเด็นอยู่นิดหน่อยเหมือนกัน การหยิบใช้งานก็ เออผมว่าไม่ยาก ดีไซน์ประมาณนี้โอเคนะครับ ด้านบนจะเป็นระบบการทำงานของชุดเกียร์ไฟฟ้านะครับ เบรกมือไฟฟ้า auto brake hold โหมดการขับขี่แล้วก็ KERS มาลองกดโหมดการขับขี่นิดนึง Eco นะครับ Comfort แล้วก็ Sport สาม โหมด มาตรฐานของเขา KERS สามารถปรับแรงหน่วงได้ทั้งหมด สาม ระดับด้วยกัน ซึ่งในรูปแบบการขับขี่จริง จะเป็นอย่างไร เดี๋ยวมีโอกาสคงได้ลองกันนะครับ ช่องแอร์ยังตกแต่งด้วยนี่เลย เส้นสีฟ้า blue strip แบบนี้นะ หน้าจอ นี่ Infotainment ของเขา ผมชอบ ไม่ได้ชอบเพราะหน้าจอมันขนาดใหญ่ สิบจุดสองห้า นิ้ว รองรับ Apple CarPlay Android Auto นะครับ แต่ชอบที่มันเบี่ยงนิดนึงเข้ามาหาตัวผู้ขับขี่ครับทำให้ผู้ขับขี่เนี่ยสามารถใช้งานได้ง่าย นี่คือข้อดีที่ดีไซน์มาแบบนี้ ชอบนะครับ เพราะคนส่วนใหญ่ที่กดอ่ะก็จะเป็นผู้ขับขี่อยู่แล้วในการใช้งานฟังก์ชันต่างๆ ปรับแอร์ ปรับนู่น ปรับนี่ ปรับนั่นนะครับ หน้าจอการใช้งานเนี่ยคงไม่ได้ต่างจากตัวรถไฟฟ้าโทษเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยแต่ทัชสกรีนมันดีคุณผู้ชมดูดิ เฮ้ย นี่ทัชสกรีนดีเลยนะฮะ เมื่อกี้กำลังจะบอกว่าหน้าจอด้านในคงไม่ได้แตกต่างไปจากตัวรถไฟฟ้าอย่าง mg โฟร์ ที่เราเพิ่งรีวิวไปก็อยากรู้ว่ามีฟังก์ชันอะไรด้านในหน้าจอทั้ง Infotainment และ Multi Information Display เนี่ยก็ไปย้อนดูกันได้ที่คลิปรีวิวของ mg โฟร์ นะครับ แต่ Touch Screen เนี่ยคุณผู้ชมโคตรดี อันนี้ต้องบอกต้องบอกเลยว่าโคตรดี มีกล้อง สามร้อยหกสิบ องศาที่กดบนหน้าจอดูได้อ่ะเพิ่งจะชมไปดื้อซะแล้ว อ่า เดี๋ยว <laughs> ทำไมอ่ะ ทำไมมันจ้าขนาดนั้นน่ะ โอ้โห แสดงว่าเจอแสงแบบนี้นะครับ แดดเปรี้ยงๆ เวลาบ่ายโมงและพื้นที่ที่เป็นสีขาวหนักๆแบบนี้ กล้องสู้แสงไม่ไหวนะ เออ นี่ดูมุมได้ทุกด้านเลยนะครับ สี่สิบห้า ได้ สี่สิบห้า ด้านหลังได้นะครับ มุมเฉียงขวาได้อะไรแบบนี้ อ่ะ ประมาณนี้สำหรับหน้าจอซึ่งเดี๋ยวเราต้องไปลองใช้กัน ทำไมพิกเซลรถมันดูแตกวะ คือ คือหน้าจอเนี่ยต้องไปลองใช้จริงดูอีกทีแล้วกันด้วยพื้นที่ตอนนี้ครับ คุณผู้ชมดูดิ มันโอเวอร์ไปหมดเลยว่ะ นะ เออ ฟังก์ชันการใช้งานต่างๆครับ เดี๋ยวเราไปลงลึกกันอีกทีตอนที่มีโอกาสได้นำไปรีวิวกันแบบเต็มๆนะครับ แต่ทัชสกรีนเนี่ยคือยอดเยี่ยมจริงๆครับ มีนะครับในส่วนของหน้าจอที่เป็นหน้าจอ Multi Information Display เนี่ย หน้าจอแสดงผลข้อมูลการขับขี่ของตัวรถเนี่ย ที เอฟ ที เจ็ด นิ้วนะครับ การแสดงผลต่างๆ ก็เหมือนกับรถไฟฟ้ารุ่นอื่นๆนะครับ แต่ว่าจะมีด้านซ้ายด้านขวาเนี่ยเห็นแล้วก็นึกถึงรถอย่าง เอ็ม จี วี เอส เนาะ เออ หน้าจอดูสบายตาดีนะครับ ลูกเล่นต่างๆเนี่ยเดี๋ยวคงมีโอกาสต้องไปลองกัน รถคันนี้นะครับ นี่มีข้อความแจ้งเตือนต่างๆ มี interface การแสดงผลที่ทันสมัย ตามสไตล์ MG เป็นเอ่อ interface ที่เป็นเอกลักษณ์ของเขาไปแล้ว วัดแรงดันลมยางก็มีนะครับ มาตรวัดกระแสไฟฟ้า ข้อมูลการใช้งานระบบไฟฟ้า การชาร์จไฟต่างๆ สามารถตั้งค่า speed limit ได้ รวมถึงนะครับ Adaptive Cruise Control นี่ที่ก้านของเขา ก็จะเป็นแบบ เอ่อ Traffic Jam Assist ด้วยนะ ก้านตัว Lane Keep นะครับ Adaptive Cruise Control Lane Keep อยู่ตรงนี้เนาะ ตรงนี้เป็นเอ่อก้านไฟ Adaptive Cruise Control Cruise Control ของเขาจะอยู่ก้านนี้ พวงมาลัยนะฮะ ขึ้นลงเข้าออกได้ แต่พวงมาลัยเขาไม่ปรับดีไซน์สักทีอ่ะ ก็ ก็ก็ดูดูดูไปก็จะเริ่มเอ่อแอบแอบเบื่อสักหน่อยแล้วเหมือนกันอ่ะถึงเวลาลงไปชำระกรรมที่ด้านล่างครับ เปิดให้ดูห้องเก็บมอเตอร์เขาหน่อยแล้วกันเนาะ เพิ่งมองเห็นว่าปัดน้ำฝนเขาเป็นแบบ blade ด้วยนะครับ ที่จะฉีดน้ำใส่ตัวกระจกเลยเวลาเช็ดก็จะสะอาดแล้วก็สะดวกมากยิ่งขึ้น มีกล้องสำหรับระบบ safety อยู่ที่ด้านบนกระจกด้วยเนาะอานะไม่เห็นอะไรนะครับ ปิดเก็บงานไว้อย่างยอดเยี่ยม มีแค่จุดสำหรับเติมที่ฉีดน้ำแล้วก็ของเหลวที่ใช้ในการระบบระบายความร้อนเท่านั้นเองนะ เอ้ย ตรงนี้เก็บมาดีเลยอ่าประมาณนี้นะครับ คงไม่ได้เปิดใช้กันสักเท่าไหร่ ทีนี้ครับมาดูกันในรายละเอียดของเอ่อระบบขับเคลื่อนของรถคันนี้แล้วกันนะ e-performance ของ เอ็ม จี อี เอส ครับ eight layer hairpin permanent magnetic synchronized motor อธิบายให้เข้าใจง่ายๆนะครับ รถคันนี้จะใช้มอเตอร์และแบตเตอรี่เนี่ยเหมือนใน เอ็ม จี แซด เอส นะครับ มอเตอร์เนี่ย หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรนะครับ มีแบตเตอรี่เนี่ยแบบลิเธียมไอออนฟอสเฟต ห้าสิบเอ็ด กิโลวัตต์อาว กันน้ำกันฝุ่นที่ ไอ พี หกสิบเจ็ด ระบายความร้อนด้วยน้ำนะครับ ตัวมอเตอร์และแบตชุดนี้ครับจะรองรับการใช้งานสูงสุดตามมาตรฐาน เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ สี่ร้อยสิบสอง กิโลเมตร มี เคอร์ สาม เลเวลเนาะ ถ้าเทียบกับตัวรุ่นก่อนหน้านี้ แบตจะอยู่ที่ ห้าสิบจุดสาม ต่างกันนิดเดียวไม่ถึง หนึ่ง กิโลวัตต์เลยนะครับ แต่ว่าระยะการใช้งานต่างกันเยอะมาก เอ็น อี ดี ซี อยู่ที่ สามร้อยแปดสิบ กิโลเมตรเท่านั้น เห็นไหม ต่างกันอยู่แบบ สามสิบสอง กิโลเมตรเลยนะ แค่แบตเตอรี่ใหญ่ขึ้นไม่ถึง หนึ่ง กิโลวัตต์อาวนะครับ แต่ว่ามีการเปลี่ยนมอเตอร์ไฟฟ้าที่มันมี efficiency ที่สูงขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นผมมองว่าการใช้งานจริงเนี่ยคงไม่ได้ต่างจากเดิมมากนัก range การใช้งานจริงแบบไม่ได้แบบฝืนทนมากเกินไปก็คงอยู่ช่วง สองร้อยห้าสิบ สองร้อยแปดสิบ แต่ ต้องไปลองกันของแบบนี้ต้องลองถึงจะรู้นะครับพละกำลัง หนึ่งร้อยเจ็ดสิบเจ็ด แรงม้า สองร้อยแปดสิบ นิวตันเมตรเนี่ยตัวเก่ามันจะอยู่แค่ หนึ่งร้อยหกสิบสาม แรงม้า สองร้อยหกสิบ นิวตันเมตร แต่ top speed เคลมเหมือนกันเท่าเดิมเลย หนึ่งร้อยแปดสิบห้า กิโลเมตรต่อชั่วโมงนะครับเรื่องการชาร์จในตัวใหม่นี้นะครับจะสามารถชาร์จได้แรงขึ้นนะครับ ดี ซี แปดสิบเจ็ด กิโลวัตต์ ศูนย์ถึงแปดสิบ ใน สี่สิบ นาที normal charge หรือว่า เอ ซี ชาร์จเนี่ย ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย ใน เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาทีที่ หกจุดหก กิโลวัตต์ แต่สามารถชาร์จได้แรงสุด สิบเอ็ด กิโลวัตต์ ซึ่ง MG บอกว่าเคลมชาร์จไฟบ้านหรือว่าชาร์จ เอ ซี เนี่ยแรงสุดเลยก็คือ MG ES คันนี้นะครับ บี ทู แอล จ่ายไฟได้ สองพันสองร้อย วัตต์ รุ่นเก่านะครับจะชาร์จ ดี ซี ได้แค่ ห้าสิบ กิโลวัตต์เท่านั้น แต่ ศูนย์ถึงแปดสิบ เนี่ยเคลมเท่ากันเลย สี่สิบ นาที ส่วน เอ ซี เจ็ด กิโลวัตต์ ศูนย์ถึงหนึ่งร้อย นะครับ เจ็ด ชั่วโมง สิบห้า นาที ก็เคลมเรื่องของการชาร์จเท่ากัน เรื่องของระบบ safety เนี่ยตัวเทคโนโลยีความปลอดภัยของ MG คือเยอะมากอยู่แล้วเป็นหน้ากระดาษไล่ก็ไม่หมดนะครับ ผมไม่รู้ว่าสุดท้าย ES เนี่ยจะมีรุ่นย่อยแยกเหมือน mg โฟร์ หรือเปล่าที่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยกับไม่มีเทคโนโลยีความปลอดภัยก็ต้องมารอดูนะครับ วันที่ สิบสาม หรือเอาชัวร์เลยพร้อมราคาวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนะครับ Adaptive Cruise Control with Traffic Jam นะครับ มี Forward Collision ที่จะรวมถึง Emergency Braking กล้องรอบคัน สามร้อยหกสิบ องศา มี Lane Keeping นะครับ Emergency Lane Keeping Assist ก็คือการควบคุมรถให้อยู่ในเลนเมื่อรถเบี่ยงออกนอกเลนนะครับ Lane Departure Warning Airbag เนี่ยมีทั้งคู่หน้าด้านข้าง แล้วก็ม่านถุงลมเลยทีเดียวครับสำหรับ New MG ES ครับ ใครที่สนใจอยากเป็นเจ้าของวันนี้ลงรีวิวลงรายละเอียดของตัวรถให้คุณผู้ชมได้ชมแล้วเนี่ย ไปจองกันได้นะครับ จองสิทธิ์ หนึ่งหมื่น บาทนะครับ ใช้เป็นส่วนลดได้ สองหมื่น บาท และแถม วี ทู แอล อีก หนึ่งหมื่น บาท จอง หนึ่งหมื่น ได้ สามหมื่น เลยนะครับ ตั้งแต่วันที่ สิบสาม มีนาคม จนถึงวันที่ สิบเก้า มีนาคม เวลา ห้าทุ่มห้าสิบเก้า นาที และจะมีการประกาศราคาอย่างเป็นทางการในวันที่ ยี่สิบ มีนาคมนี้ครับ อยากเป็นเจ้าของไวๆเนี่ย เอ๊ะ จองวันนี้ จอง สิบสาม จอง สิบเก้า เนี่ย ได้รถปลายปีอีกเปล่า เคน ถามมาแล้ว ถามมาให้แต่ไม่รู้จะเป็นจริงอย่างที่ถามหรือเปล่า ก็คือล็อตแรกเมษายนเข้าเลยนะครับ ก็หลักร้อยคัน เขาใช้คำว่าหลักร้อยคันในล็อตแรกช่วงเมษายน และหลังจากนั้นเนี่ยก็จะมีรถทยอยเข้ามาเรื่อยๆ MG พยายาม manage ปัญหาเรื่อง เปิดตัวแล้ววืดแบบ แซด เอส หรือแบบ mg โฟร์ นะครับ ที่เกิดขึ้นในปีที่แล้วเนี่ยเพื่อที่จะมาอยู่ในอันดับ top ไฟว์ ของอุตสาหกรรมยานยนต์ไทยให้ได้ในปีนี้ ฉะนั้นผมเชื่อว่าเขาน่าจะตั้งใจที่เปิดตัวและมีรถส่งมอบให้เร็วที่สุดอย่างแน่นอน แต่จะเป็นจริงอย่างนั้นไหมเนี่ย ก็ต้องรอติดตามชมกันในเดือนเมษายนนี้นะครับ ใครที่เป็นเจ้าของ อี พี รุ่นก่อนหน้านี้แล้วอยากจะแนะนำคนที่ใช้รถไฟฟ้ารุ่นใหม่ๆเนี่ยก็คอมเมนต์เอาไว้ได้ที่ด้านล่าง ราคาออกวันที่ ยี่สิบ ถ้ารู้ราคาแล้ว รู้สึกว่าแพงไปไม่คุ้ม เพราะยังไงมันไม่ เจ็ดแสน ต้นเหมือน อี พี ตัวที่ได้รับสิทธิประโยชน์อย่างแน่นอน เพราะนี่คือ New MG ES นะครับ กดไลค์ Subscribe แชร์ให้ Ken ด้วย พบกันใหม่คลิปหน้า สวัสดีครับ